เอเวอเรสต์นะครับ โหลดเรียบร้อยนะ งบประมาณ 90,890 บาทนะครับคันนี้หน้า 2 หลัง 2 นะครับ ดูรูปทรงครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอเช็คศูนย์อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่น็อตเช็คน็อตใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ มืดเลยวันนี้เอเวอเรสต์ Next Gen นะครับ ชุดโหลด 90,890 บาทนะครับ อันนี้รอเซ็ตศูนย์อยู่นะครับร้านเรา P&S AUTO นะครับ มีบริการครบแบบนี้นะครับ ใส่โช้คใส่อะไรตั้งศูนย์ที่เดียวนะครับเน้นคุณภาพนะครับ อันนี้ลูกค้าใส่ล้อแท้เบรก GTS มาสวยมากนะครับ ตัวนี้เป็น e-band Offset 30 ล้อแท้นะครับ Offset 30ดูรูปทรงนะครับดูรูปทรงก่อนนะเรา